การได้แยกกลุ่มบำบัดนะครับทำให้ จัดกิจกรรมได้ให้นะครับตามกลุ่มตามวัย ยิ่งเราได้ชวนผู้นำนะครับชวนผู้ปกครองและก็ญาติในช่วงทำกิจกรรมค่ายบำบัดนะครับทำให้รู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่นเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งประสบการณ์จากการเรียนรู้ที่สถานพินิจและก็เรือนจำเป็นการเกิดนะครับเกิดประโยชน์อย่างมากแก่ผู้เข้ารับการบำบัดนะครับเราเห็นภาพที่เรากำลังทำอยู่วันนี้นะครับเป็นภาพสิ่งที่เป็นอนาคต ช่วงรับกลับสู่อ้อมกอดนะครับในวันสุดท้ายของการเข้าค่ายนะครับ ซึ่งสร้างความอบอุ่นกำลังใจ แก่ผู้เข้ารับการบำบัดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเองในฐานะครูฝึกนะครับและก็วิทยากร นั่งดูนะครับยังน้ำตาไหลเลยครับ
ก็รู้สึกดีครับ ผมอยากจะเลิกยาเสพติด
น่าจะเลิกยาได้แน่นอนไหม
ได้แน่นอนครับ เพราะว่าการติดยามันก็อยู่ที่ใจของตัวเองครับ
ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ได้นำผมไปบำบัดในวันนั้น มันทำให้ผมได้รู้อะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง มันทำให้รู้ว่าการที่เราเข้าไปยุ่งกับสารเสพติดเป็นการเลือกทางเดินที่ผิด วันนี้ยังไม่สายถ้าเราจะเลือกเดินทางใหม่ และวันนั้นผมได้สัญญากับพี่ๆทีมงานว่า ผมจะเลิกยุ่งกับสารเสพติด และวันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ
การเข้าค่ายไป ดูแลตรงนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับผู้นำชุมชนด้วย โดยเฉพาะหมู่บ้านของผมเนี่ยเยาวชนที่ได้เอาไปเข้าค่ายแล้วเนี่ยผมจะสร้างอาชีพให้ก็เป็นเบื้องต้นไม่ว่ามาผลิตน้ำดื่มหรือว่าเพาะแพะหรือว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือสร้างให้เขามีรายได้นะครับ แล้วก็เราติดตามอย่างใกล้ชิด โดยให้เขาทำเป็นกลุ่มของเขาเลยแล้วเราจะติดตามดูแลเขาง่ายติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับว่าทางหมู่บ้านทางชุมชนเนี่ยจะได้รับการแก้ไขยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนอย่างจริงจังและก็ มีผลสำเร็จอย่างยืนแน่นอนครับ
ผลจากการดำเนินงานปรากฏว่าผู้ที่พบสารเสพติดได้ผ่านการบำบัดตามโครงการทุกราย ในส่วนของการประเมินผลการร่วมกิจกรรมนี้ทั้งระดับความรู้ ระดับความสามารถอยู่ในระดับที่สูงขึ้น ภาพรวมของความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ผลสำเร็จจากการดำเนินงานที่ผ่านมาได้นำไปเผยแพร่บอกต่อในระดับอำเภอ จังหวัด และเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างๆ ก้าวต่อไปของเราคือการพัฒนารูปแบบให้ดียิ่งขึ้น และด้วยความคาดหวังว่ารูปแบบการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ป่วยยาเสพติดของอำเภอบ้านตาขุน จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดประโยชน์แก่หน่วยงานอื่น ในการปรับใช้ตามความเหมาะสม อันจะช่วยขับเคลื่อนให้การบำบัดยาเสพติดสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
เพื่อให้เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอบ้านตาขุน เป็นองค์กรที่เป็นเลิศด้านการบริหารและบริการสุขภาพแบบบูรณาการ โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมดังวิสัยทัศน์ เราชาวสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุน มุ่งมั่นที่จะทำและพัฒนางานทุกด้าน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป